สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะที่เพื่อนๆเห็นอยู่ในคลิปวิดีโอของอ้อนี้ ที่มีใบเป็นลายๆด่างๆแบบนี้ มันคือต้นพลูช้างด่างป่านะคะ พลูช้างด่างป่าเนี่ยค่ะ ต้นมันจะสวยงามมากๆเลย นะคะ เวลาที่มีออเดอร์สั่งกันเข้ามา อ้อจะทำการถอนต้น ถอนอย่างนี้นะเพื่อน ถอนอย่างนี้นะ อ่า แล้วเราก็จะได้มาแบบ อ้าว อันนี้ไม่ได้ลากมันมาด้วย เดี๋ยวนะเพื่อนนะ นี่ค่ะ ถอนแบบว่ามีรากขึ้นมาด้วย นี่ก็คือพลูช้างด่างป่าหนึ่งต้น เวลาที่อ้อถอนขายนะคะ อ้อจะทำเป็นชุด หนึ่งชุดก็ประมาณยี่สิบต้นนะคะเพื่อน หนึ่งชุดยี่สิบต้น ราคาแบบเก็บเงินปลายทางนะ พลูช้างด่างป่าเป็นไม้ที่ปลูกประดับ แล้วก็เป็นสมุนไพรด้วยในตัว สำหรับใครอยากทราบสรรพคุณของพลูช้างด่างป่า เดี๋ยวอ้อใส่ไว้ท้ายคลิปวิดีโอนี้ เวลาที่ไม่มีอะไรให้มันเลื้อยนะคะ มันจะเลื้อยไปตามพื้นดิน แต่ถ้ามันมีกิ่งอะไรให้เกาะ มันก็จะขึ้นเกาะตาม กิ่งไม้อื่น ใครใครสนใจอยากจะได้พันธุ์พลูช้างด่างป่า ศูนย์ แปด เจ็ด หก ศูนย์ หก เก้า เก้า ห้า ห้า ไอ ดี ไลน์ เอ ยู เอ็น จี เอส เอ อาร์ เอ ศูนย์ เก้า อังสรา ศูนย์ เก้า นะคะ สั่งกันเข้ามาได้เลยเก็บเงินปลายทางขอบคุณเพื่อนๆค่ะ สวัสดีค่ะ